ดิฉัน ต้องขอกราบขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เข้าไปชม YouTube ช่องของดิฉัน จนบัดนี้ ยอดเข้าชม สองพัน กว่าคนแล้ว ทำให้ดิฉันมีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ดิฉันขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ให้ดิฉันด้วยนะคะ ดิฉันขอให้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆ เป็นเพราะว่าดิฉันไม่เคยทำสื่อออกสื่อมาก่อน เลยทำให้บางคำพูดอาจจะดูติดขัดลงไปบ้าง ดิฉันก็ได้กล่าวไว้ เมื่อคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ต่อไปดิฉันจะพยายามที่จะแบบว่าจะไม่ทำคลิปให้ตะกุกตะกักอีก เพราะว่าดิฉันจะพยายามพูดให้เก่งๆขึ้นค่ะ ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ